โอ้ยหนูหิว โอ้ยหนูหิวแล้วใช่ไหมลูก ไม่ยอม
ไม่ยอมด้วย
เสียงเหมือนนางเบเวลาโวยวาย อุ้ยอุ้ยไม่ยอม เอาแม่นั่งเลยไม่ให้กินแล้วโอ้แม่ก็กันละ โอ้แม่ก็สุดเลยนะ
แม่ก็สุดยอด
แม่รู้เรื่องมากเลยอะ
แม่เก่งจังเลยอ่ะ
ไม่มีทางเลือกแล้วกันยาเอ้ย กินขวดลูก กินขวดลูกอุ้ย ความปวดเปียก ไม่ยอมวิ่งกลับมาใหม่ โอ๊ย
รู้ดี รู้ดี ตัวนี้ใช่ไหมที่เด็ด ตัวนี้ใช่ไหมที่เด็ด